สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Onzon OntheWay นะคะ วันนี้ทักทายท่านผู้ชมจากหัวหินค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเดินหาของกินอร่อยๆที่ตลาดโต้รุ่งหัวหินนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินในตลาดพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนเราเข้าตลาดก็ใส่หน้ากากก่อนนะคะ ตลาดโต้รุ่งของหัวหินจะอยู่บนถนนที่ชื่อว่าเดชานุชิตค่ะ ตลาดจะเริ่มต้นตั้งแต่ถนนเพชรเกษมนะคะ ด้านหน้าของเราคือถนนเพชรเกษมค่ะ แล้วก็ตลาดจะยาวไปจนถึงทางรถไฟเลยนะคะ ที่ตลาดโต้รุ่งนะคะ ก็มีของกินอร่อยๆตั้งหลายร้านเลยค่ะ ถ้าเกิดเรามาเดินตั้งแต่ฝั่งถนนเพชรเกษมนะคะ ร้านแรกที่เราเจอก็นี่เลยค่ะ เจ็ดสิบสอง เครปนะคะ มีท็อปปิ้งหน้าต่างๆนะคะ เป็นที่นิยมของชาวหัวหินเลยค่ะ เป็นร้านเครปชื่อดังของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในตลาดค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าตลาดโต้รุ่งเป็นแหล่งรวมอาหารอร่อย แล้วก็สินค้า แล้วก็ตลาดโต้รุ่งที่นี่ก็เช่นกันค่ะ จะมีสองโซนนะคะ คือโซนอาหาร พวกสินค้าเสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ค่ะ ผู้คนก็ออกมาเดินกันนะคะ อาจจะดูไม่เยอะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันจันทร์ โทษค่ะ และเลือกที่จะมาวันนี้เพราะว่าคนไม่เยอะนั่นเองค่ะ เราก็จะมาถึงสี่แยกเล็กๆนะคะ แต่ว่าตลาดโต้รุ่งก็ยังมีต่อไปจนถึงนู่นเลยค่ะ เราข้ามทางม้าลาย ไม่จอดเลยอะ่ะ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่เป็นที่นิยมแล้วก็ขายดีของคนที่นี่นะคะ สาลี่กะปิสูตรโบราณค่ะ เป็นเครื่องจิ้มมะม่วงของดองต่างๆนะคะ มีกะปิหลายชนิดให้เลือกซื้อมากๆเลยค่ะ
มาถึงนี่
กะปิอย่างไหนขายดีคะ
กะปิโวค่ะ
กะปิโหวขายดีใช่ไหมคะ
กะปิโวกับกะปิหวาน
กะปิหวานเนาะ
แล้วก็ตอนนี้มานำก็คือ เฉพาะลาว
นี่คือเป็นกะปิมาใหม่นะคะ สูตรใหม่เฉพาะลาวค่ะจะเป็นกะปิเข้มข้นเหรอคะ
เฉพาะลาว เข้มข้นใส่ปลาร้าคัก
อ๋อ ใส่ปลาร้าด้วย
ๆถ้าคนไม่ไม่กินปลาร้าก็กินไม่ได้ไง
อ๋อ ต้องคนกินปลาร้าใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าคนกินปลาร้าจะชอบมาก
โอเค เอาเฉพาะลาวกะปิโหวกะปิหวานค่ะ
จ้ะ
เราซื้อกะปิของขึ้นชื่อของหัวหินไปเป็นของฝากนะคะ ซื้อสามกล่องค่ะ กล่องละแปดสิบบาทนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะโชคดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ เช่นกันค่ะ ผลไม้นานาชนิดค่ะ มีทุเรียนด้วยนะคะ ซูชิก็มีค่ะ ถนนนี้ก็จะยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ทางรถไฟค่ะ มีร้าน Sea Food หลายร้านนะคะ ข้างบนก็นั่งได้ค่ะ ดู Sea Food น่ากินมากดู lobster สิคะ ตัวใหญ่มากเลยอะ เราเดินมาใกล้จะสุดถนนของตลาดโต้รุ่งแล้วนะคะ ร้านก็ดูเบาบางลงนะคะ จะเดินไปจนถึงสุดถนนเลยค่ะ เพราะว่ามันมีร้านอยู่ร้านหนึ่งเขานั่งขายแบบเงียบเหงามากอยู่คนเดียว ตรงนี้ก็คือเป็นจุดสิ้นสุดของตลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินกลับเดินดูของฝั่งซ้ายมือค่ะ คุณพี่เขานั่งขายอยู่คนเดียวคือขายผลไม้ สวัสดีค่ะ น่ากินมากเลยดูชมพู่สิ
ซื้อหน่อยจ้าเงียบมากเลย
ชำ
ขายไม่ได้เลยพี่
อยากได้มังคุดค่ะ
จ้า
คุณ คุณพี่บอกว่าเงียบมาก เดี๋ยวถ้างั้นขออุดหนุนคุณพี่เขาละกันอยากได้มังคุดค่ะ ใส่ถุงให้ใหม่ได้ไหมคะ
จ้า
คุณน้องแม่ค้าเขาบอกว่าช่วยซื้อหน่อยเขาบอกว่าคนเงียบมากก็เลยจะช่วยอุดหนุนน้องเขามังคุดโลหนึ่งร้อยหนึ่ง
แย่มากเลย จ้าพี่จ้าขอบคุณมากนะคะโชคดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ผู้คนก็มาเดินพอสมควรนะคะ ไม่แน่นหนามาก แต่ก็ไม่ได้บางตาเท่าไหร่ค่ะ แต่สำหรับคนค้าขายก็ถือว่าวันนี้เงียบค่ะ เรามาถึงสี่แยกอีกแล้ว อันนี้เราขากลับเนาะ โคกวุ้นตบตูด เป็นวุ้นเลยเหรอคะ อ่า ขอลองชิมสักขวดสิคะ ขวดเท่าไหร่คะพี่ ขวดละยี่สิบบาทค่ะ อ๋อ ใช้ค้อนเคาะเหรอคะ อูเป็นวุ้นเลยค่ะ เคาะใหญ่เลย เคยแตกไหมคะพี่ อ๋อ พี่เขาบอกว่าไม่เคยแตกเลยค่ะ มีเขย่าเขย่าด้วยนะคะ โอเค ได้กินเนี่ยคงชื่นใจ ยี่สิบบาทเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ มีร้านนวดด้วยค่ะ ใครเดินตลาดเหนื่อยๆ ก็เชิญเข้าไปนวดได้เลยนะคะ ขนมหวานแม่ตับนี่ก็เป็นของดังร้านดังคู่กับตลาดโต้รุ่งหัวหินมานานแล้วนะคะ เอาสลิมชุดหนึ่งค่ะ ของที่ขึ้นชื่อของเขาก็คือสลิมนะคะ แล้วก็คุณน้องแม่ค้าเขาบอกว่าสามารถผสมได้สามอย่างค่ะ ก็เลยจะผสมกับทับทิมกรอบค่ะ ถุงเท่าไหร่คะ ถุงละสี่สิบบาทค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ โอ้ไม่มีพระอยู่โรงแรม อุดหนุนคุณป้าเขาหน่อยค่ะ ขายยังไงคะ
อันละยี่สิบบาทครับ
อันละยี่สิบบาทเหรอคะ มาช่วยอุดหนุนคุณป้าเขาค่ะ เป็นใบเตยที่ทำเป็นดอกไม้นะคะกำละยี่สิบบาทค่ะ อย่างนี้ค่ะ คุณป้ามาขายทุกวันไหมคะ
ขายทุกวันแต่มันไม่ค่อยมีคนคุณยายก็ไม่ค่อยได้ขาย
อ๋อ ก็อุดหนุนคุณยายเข้าไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมตลาดโต้รุ่งของหัวหินค่ะ ถ้าท่านมีโอกาสได้มาเที่ยวหัวหินก็อย่าลืมมาแวะนะคะ ตลาดโต้รุ่งหัวหินอยู่คู่กับหัวหินมาช้านานค่ะ แล้วก็ตลาดนี้เป็นแหล่งรวมอาหารอร่อยๆ แล้วก็ของฝากของที่ระลึกต่างๆด้วยนะคะ ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ